โอเคครับ ก็พบกับผม OAU channel นะครับ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ก็วันนี้มาเล่นเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สี่ นะฮะ อ่า วันนี้เป็นรถคันเดิมนะฮะ Hino Hino หัวลากนะครับ วันนี้เรามาอยู่หน้าบริษัทละกำลังจะรับของไปส่งกันนะครับ โอเค ไปกันครับ มันบั๊กนะครับ กระจกอะ กระจกสว่างมันบั๊ก ช่วงที่ผมรับไว้ก็คืออะไรมาดูกัน นะ แทงเสาอะ เฮ้ย เกือบชน เครื่องเสียงในรถก็แน่นเกิน บางทีอะ โอเคเรียบร้อยครับ เดินทางกันต่อ โอ้โหเยอะหนักเกิน กี่ตันอะ สี่ร้อยกิโล อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ ขออภัยด้วยนะ ก็วันนี้วันที่สิบหกนะครับ พรุ่งนี้ก็เปิดเรียนกันแล้วใช่ปะ ผมก็ต้องเข้าเรียนกันละ เข้าเรียนเนี่ย ก็ ถ้าภาพไม่ชัดหรือเสียงเบาหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ใช้ โอ บี เอส อัดนะ ไม่ได้เป็นแอปอัดอะ ถ้าแอปอัดนี่มันจะ ยังไงอะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแอปอัดอะ ใช้แต่ โอ บี เอส แล้วครับ ว่างๆเดี๋ยวมา stream นะครับผม คันนี้แรงจัด เครื่องเต็ม โบเต็ม เกียร์เต็ม ผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับ คีย์บอร์ดกับเมาส์ ไม่ได้เล่นแบบพวงมาลัยนะ เดี๋ยวหาซื้อพวงมาลัยแบบดีๆไปเลย Logitech ต้องเข้าแล้วแหละ ใช่ปะ จอยพวงมาลัย Logitech ต้องเข้าแล้ว สเปคคอมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อ ตรงตรงตรงนึกว่าเลี้ยว เพลงก็มันเหลือเกินฮะ เอ๊บ เอ๊บ น้ำมันพออยู่ โอเค ขึ้นขวา ขออนุญาตใช้เพลงนะครับ ดีเจมอสเกือบชน เกือบชน เฮ้ย เรียบร้อยฮะ ไม่มีเบรกแล้วฮะ ไม่มีเบรก sorry นะน้องชาย ไม่เคลียร์รับประกันนะไม่มี รถไม่มีประกัน <laughs> รถไม่มีประกัน เฮ้ย ตำรวจ มีด่านหน้าแน่นอน หรือว่ามีอุบัติเหตุวะ น่าจะอุบัติเหตุแหละ โอ้ แรงเกิน ไม่มีเบรกเลยเบรกไม่มีเหรอ ไม่ไม่มีเบรกอ่ะท่านผู้ชม อะไรอ่ะ เฮ้ย ตกใจอ่ะ รถบัสรถบัส แต่กดอะไรวะ ลืมมันหมดแล้วเนี่ย ช่วงนี้ผมไม่ได้เปิดคอมเลยนะท่านผู้ชม ไม่ได้เปิดคอมไม่ได้อะไรเลยดีนะที่เปิดคอมเป็นน่ะ เฮ้ยเบรกเบรกกันเบรกกัน เอาวะ เอาวะเอาวะ อ่ายืนเคลียร์ไปกันนะพี่ ผมขอไปก่อนแล้วกัน ก็สามร้อยกิโล ขอไปก่อนแล้วกัน ยังไม่ง่วงโอเค เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันปั๊มหน้า เฮ้ย สวยว่ะ เติมน้ำมันดีกว่า รถดับรถดับ สวัสดีพี่ชาย ขอเติมด้วยนะ โฟกลิฟต์ว่ะโฟกลิฟต์กี่คันอะ สี่คัน โอเคเต็มถังแล้วครับโอ้โหรถต่อเพียบ คันหลังน่าจะที่เดียวกับเราอะวางท่อแต่ของเรานี่เป็นเหมือนยังไงอะ ไอ สะพานปะของสะพาน ผมไม่รู้ว่าคิดยังไงนะ คิดยังไงแบบโหลดเกมนี้มาเล่นอีกอ่ะ เพราะว่า ผมซื้อไว้ใช่ป่ะ มัน เบื่อเบื่อมันก็เลยโหลดมาเล่น FiveM ก็เบื่อแล้วครับ แก๊งก็แยกย้ายกันไปเติบโต ผมก็ย้ายมาเติบโตเว้ย ย้ายออกมาเติบโตขับรถสิบล้อโอเค สุดจัดเลย ถ้าวันไหนเลิกแบบ เลิกเรียนอย่างเงี้ย ผมก็จะมา stream ครับ เหมือนมันรู้อะ autopilot เหรอ ว่าจะเลี้ยวไอ้ว่าจะหลบรถอะ ผมเมื่อกี้ผมปล่อย <laughs> ผมปล่อยพวงมาลัยเลยนะเว้ย ขอเข้านะพี่ชายโทษที เมื่อวัยรุ่น FiveM มาเล่น อี ที เอส อี ที เอส สอง มันต้องมีเหินแล้วปะ ขอแซงนะพี่ชายรถผมแรงอ่ะ ขอไปก่อนละกันรถผมแรง มาแรงแซงทางโค้งนะพี่ชายขอเข้าหน่อยนะ ขอข้าวน้ำชาย ตอนนี้เหยียบที่ร้อยยี่สิบนะร้อยสามสิบ เข้าก่อน นี่มีการเปิดไฟพามาขอโทษด้วย ดูดิสังเกตไฟ พาหมากนะ ไฟพาหมากซิ่งไหม มันไม่มีนะไฟพาหมากที่เขาเรียกกันอะพาหมากพาหมากไม่มีมันมีแค่เรียกก็แค่ไฟฉุกเฉิน เขาเอาคำว่าคำว่าพาหมากมาจากไหนกันวะเนี่ย เนี่ยไฟฉุกเฉินมันเป็นอย่างนี้ เอ๊บเอ๊บ พอดีรถแรง ก็ตอนนี้ฝึกงานเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็ ฝึกงานเสร็จแล้วก็สามารถ มาทำคลิปได้แล้ว มาทำคลิป stream ได้แล้วครับไม่ต้อง อันนี้แหละไม่ต้องเครียดกับเรื่องฝึกงานแล้ว ก็จะเปิดเรียน ปีสอง ขอไปครับ <laughs> สะอึกด้วย ขอนะน้อง แล้วพี่เบรกไม่อยู่เว้ย เอ็งตัดมาขนาดนั้นนะพี่จะเบรกอยู่ได้ไงอะ พี่มาซ้ายสุดอะ ใครอยากทราบสเปคคอมมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับผม ตอนนี้สปอนเซอร์เข้าได้เลยนะครับอยากเข้าอะไรอะไรอยากเข้าเข้าเลยนะครับเข้าได้หมดเลย แบบเวลา stream มันจะมีโลโก้แปะอะไรเงี้ย เฮ้ย จะถึงแล้วเหรอ ร้อยยี่สิบกิโลเอง โอ้โห สุดจัดอ่ะ เดี๋ยว งานเร็วอ่ะพวกเราอ่ะ ที่เดียวกันด้วย ทำไมเรางานเร็วจังอ่ะ งานเร็วเกิน ใครอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็สามารถส่งมาได้เลยนะ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้ description เลยนะ อีกแล้วจะเบรกยังไงอะอีกแล้ว เบรกไงอะ โอ้โห รถเนี่ยเนี่ยรถรถบ้านแช่ขวา เอ้ยแช่ซ้ายเนี่ย ประเทศนี้คือแช่ซ้ายนะ แล้วผมจะเบรกยังไง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่เว้ย ชาร์จเกียร์สามเลยเว้ย sorry นะพี่ชาย โทษที รถผมเบรกไม่อยู่ ไอ้ผมหักเข้าขวาเมื่อกี้คือรถผมไปต่อไม่ได้เลยนะ มันลมันควบแน่นอน ผมเคยแล้ว ขับเกียร์สี่อ่ะเดี๋ยวดิ อ๋อ ขึ้นเนินไว้ขึ้นเนิน อ๋อ ลืมลืมครับ ใครอยากให้ผมเล่น mod ไอ้พวก หัวลาก Hino หรือยูสุนะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ให้ผมโปรโมทให้ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นพ่วงก็ได้นะ พ่วงหรืออะไรพวกนี้ หรือไม่ใครจะสนับสนุนเกี่ยวกับซื้อจอยพวงมาลัยก็ได้เลยนะครับ เบอร์ wallet เบอร์พร้อมเพย์อยู่ใต้ description เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็ ทุกอย่างที่ support กันมานะครับ ไปถึงแล้วเลย ที่หกสิบกิโลเอง ใกล้จัดเลยอะ ว่า ผมต้องชะลอ เพราะไม่งั้นโลควบแน่ นี่นี่ทางเนี้ย ค่อยดีกว่า ผมปล่อยคันเร่งเลยนะ ให้มันไหลเลยอะ แล้วก็เสริมขึ้น ไม่ไหวค่อยเสริม เอ้า รถเป็นไรไฟไหม้ ข้างล่างไฟไหม้แล้วเว้ยผู้ชม ขอโทษพี่ชาย โห ปาดหน้าเขาเลยอ่ะ ขอโทษครับ ถึงแล้วว่ะ ถึงแล้วว่ะ เฮ้ย ไฟแดง Sorry sorry รถไหลเว้ย รถไหลอะอยู่ดีรถไหลเฉยอะ รถไหลอะอยู่ดีคันเร่งก็เติมเองอะ <laughs> เฮ้ย ตำรวจเนี่ย ตำรวจอยู่ดี <laughs> เจอตำรวจดีเลยอะ <laughs> เจอตำรวจแต่แม่งไม่จับอะดูดิ เพราะเราเสียค่าปรับไปแล้วนี่ เมื่อกี้นี่ เราฝ่าได้ เราฝ่าได้ เราเสียค่าปรับไปแล้ว โอ ซี เอ้ย ไม่ใช่ โอ ซี ชีวิตจริงอย่าไปฝ่าไฟแดงกันได้ เนี่ยฝ่าไฟแดงละ สวย เอาง่ายๆ ถ้าใครมีพวงมาลัยแบบไม่ได้ใช้อ่ะ ส่งมาให้ผมได้นะ ติดต่อทางเพจได้เลยอ่ะ ติดต่อ เอ้ย ติดต่อทาง Facebook ได้เลยครับ พวกพวงมาลัย จอยพวงมาลัยที่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ติดต่อไอ้ support น้องเลย เออ มันเบรกไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวไปทำเบรกใหม่นะ ลมไม่พอต้องไปใส่ถังเพิ่ม ถ้าเบรกหมดบ้างเราต้องเข้าอู่แล้วต้องเข้าอู่ เฮ้ยตรงนี้ได้ป่ะตรงนี้ได้ป่ะ เออ ต้องเข้าอู่อะท่านผู้ชมผมว่า โดนตำรวจจับเลย ผมผมจอด รูปถ่ายรถเอ้ยจอดรถถ่ายรูปกัน หาที่จอดรถถ่ายรูปกัน ถ้าฝนตกอ่ะ นี่แหละ แป๊บนึงนะผู้ชมจอดสักแป๊บ โอเคผมได้รูปแล้ว ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัว ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดหรืออะไรผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะค่อยมาลงคลิปกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับ